สิ่งที่กูไปทำการเนี่ยอยู่กับธรรมชาติแบบกูอยากรู้สึกกูพอเพียง กูสารภาพตรงนี้เลย กูเป็นคนไม่รู้จักพอ กูไม่ใช่ กูไปดัดจริตเฉยๆ กูทำเป็นอยากพอเพียง อยากปลูกผัก อยากให้คนเห็น คือเราไม่ได้เป็นจริง ๆ เราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเป็น
เผยนิยามคำว่าพอเพียงได้โดนใจแฟนคลับอาร์ตพศุตม์บอกไม่จำเป็นต้องทำไร่ทำสวน พอใจในสิ่งที่มีไม่คดโกงใครทำเอาโลกโซเชียลแห่คอมเมนต์กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากสำหรับโน้สอุดมแต้พานิชเจ้าพ่อคอมเมดี้เดี่ยวไมโครโฟนเมืองไทย ที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมทุกครั้งโดยสไตล์คำพูดที่ตรงไปตรงมา พกพาความสามารถทางด้านการพูดและการเขียนเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วย skill ทักษะการพูดที่คร่ำหวอดในวงการทอล์กโชว์มากว่า 20 ปีและด้วยลีลาการพูดที่สนุกสนานสอดแทรกสาระความจิกกัดสังคมและความบันเทิงพบกับการเล่าเรื่องที่มีเอกลักษณ์ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ทอล์กโชว์ของหนุ่มโน้สอุดมนั้นมักจะถูกหยิบยกออกมาเป็นประเด็นดราม่าอยู่หลายครั้งในเชิงการพูดเสียดสีสังคมกับประเด็นดราม่าล่าสุดจนทำให้แฮชแท็กโน้สอุดมพุ่งติดเทรนด์ยอดนิยมในประเทศไทยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องจากประเด็นดังกล่าวพบว่ามีทั้งฝ่ายที่เข้ามาสนับสนุนความคิดเห็นและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยและก็คาดว่ามาจากประเด็นเรื่องแนวคิดความพอเพียงจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลเมื่อทาง Netflix แพลตฟอร์มผู้ให้บริการภาพยนตร์และซีรีส์ชื่อดังได้ออกไปฉายเดี่ยว Special Super Soft Power ของโน้สอุดมแต้พานิชเพราะว่ากำลังมีดราม่าตามมาในหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องที่มีการพูดถึงพาดพิงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงทำเอาคนดังหลายคนออกมาโต้กลับถึงพฤติกรรมการสื่อสารของนักพูดชื่อดังพร้อมกับมองว่าโน้สอุดมนั้นยังไม่เข้าใจคำว่าพอเพียงและไม่ควรนำเรื่องนี้มาล้อเลียนนั่นเอง โดยโน้สอุดมก็ได้พูดถึงประเด็นพอเพียงประมาณว่าหลังจากที่ไปอยู่ธรรมชาติอยากรู้สึกว่าพอเพียงสารภาพตรงนี้เลยว่าเป็นคนไม่รู้จักพออยู่ไม่ได้จริงๆจริตตนมันไม่ใช่ตนดัดจริตเฉยๆทำเป็นอยากพอเพียงอยากปลูกผักแต่เราไม่สามารถเป็นได้จริงๆเราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเป็นแต่ไม่ง่ายเลยแล้วเราก็ไปเห่อตามดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่ไปอยู่เห็นเขาเกี่ยวข้าวแต่ลงมาจากรถตู้พอกครีมกันแดดหลายตลบแล้วมันลงไปถ่ายรูปภาพเกี่ยวข้าวใน IG แล้วก็กลับไปนอนห้องแอร์คนที่ปลูกจริงๆนั่นก็คือชาวไร่ชาวนาทั้งนั้นอย่าดัดจริตตนรู้แล้วว่าไม่ใช่เกษตรกรตอนเด็กๆจนมาพอแล้วไม่ต้องดัดจริตทำเป็นจนอยากมีแอร์เย็นๆเน็ตแรงๆดูหนังได้ทั้งวันไม่มีแมลงหวี่มาตอมตาตนคือผู้บริโภค
สิ่งที่กูไปทำการเนี่ยอยู่กับธรรมชาติแบบกูอยากรู้สึกกูพอเพียง กูสารภาพตรงนี้เลย กูเป็นคนไม่รู้จักพอ กูไม่ใช่ กูไปดัดจริตเฉยๆ กูทำเป็นอยากพอเพียง อยากปลูกผัก อยากให้คนเห็น คือ เราไม่ได้เป็นจริง ๆ เราแค่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเป็นแล้ว
และหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลจนทำให้มีคนบางกลุ่มนั้นรับไม่ได้ถึงขั้นชวนให้ยกเลิกการเป็นสมาชิก Netflix และนำกล่องไปคืนแม้ว่าท่ามกลางดราม่าที่ร้อนระอุแรงขึ้นเพจเดี่ยวก็ไม่รอช้าได้ออกมาเคลื่อนไหวตอบกลับดราม่าในทันทีโดยเป็นการโพสต์แชร์เพลงลองโจ๊ะพร้อมกับเขียนข้อความสั้นๆระบุไว้ว่าโจ๊ะสิครับโจ๊ะเลยไม่ต้องกลั้นเอาไว้โจ๊ะมันออกมาเรียกได้ว่าโพสต์ดังกล่าวนั้นก็ได้รับความสนใจในทันทีแต่ทว่าต่อมาเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมทางเพจ Facebook เดี่ยวไมโครโฟนก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งซึ่งรอบนี้เป็นการโพสต์ภาพโน้ตอุดมที่สวมใส่เสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินและมีเสื้อแขนยาวสีดำพร้อมกับกางเกงขายาวสีกรมท่าอีกทั้งก็ยังสวมใส่รองเท้าผ้าใบสีครีมรวมถึงก็ยังมีแว่นตาคู่ใจและก็หมวกสีแดงยืนแสดงสีหน้านิ่งเฉยโดยในมือนั้นถือกล่องรับสัญญาณและก็จานดาวเทียมที่ติดโลโก้ Netflix พร้อมกับเขียนข้อความแคปชั่นระบุไว้ว่าทนกระแสกดดันไม่ไหวโน้ตอุดมบุกสำนักงานใหญ่ตัดสินใจคืนจานและก็กล่องไปดูเดี่ยวมันแล้วพอกันทีภายหลังจากที่โพสต์นี้ได้ถูกแชร์ออกไปนั้นงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากและต่อมาก็ทำเอาพระเอกหนุ่มอย่างอาร์ตพศุตม์ได้มีการโพสต์ให้มุมคิดว่าแก่นแท้คำว่าพอเพียงคืออะไรพร้อมกับคลิปที่เจ้าตัวนั้นกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเอาจริงๆชาตินี้ก็อยู่สบายๆแล้วไม่มีทางที่จะลงทุน10 ล้านเพื่อเสี่ยงวัดดวงเอาเงิน100 ล้านไม่เอาเลยแต่ถ้าได้ล้านหนึ่งจะเพิ่มมาอีก 5-6 ล้านก็ยังโอเคนอกจากนี้ทางหนุ่มอาร์ตก็ยังได้พิมพ์แคปชั่นข้อความระบุไว้ว่าแบบนี้เขาเรียกพอเพียงจ้ะไม่จำเป็นต้องทำตัวจนไม่จำเป็นต้องทำไร่ทำสวนไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ลำบากพอเพียงก็คือการรู้จักประมาณตนพอใจในสิ่งที่มีไม่ใช่ฟุ่มเฟือยจนเกินตัวเองไม่คดโกงใครไม่ได้อยากได้อยากมีจนเกินกำลังงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนั้นเข้ามาแสดงความชื่นชมกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่นที่คุณอาร์ตพูดน่ะใช่เลยครับไม่ใช่ต้องจนขอแสดงความชื่นชมในแนวคิดนี้มากเลยค่ะและก็ยังมีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคมอีกด้วยรักเลยดาราคุณภาพของแท้ถูกค่ะพอเพียงก็คือคำว่าพอดีพอดีกับตัวเองรวยจนไม่เกี่ยวอาชีพอะไรก็ไม่เกี่ยวเข้าใจยากตรงไหนไม่เห็นจะเข้าใจยากตรงไหนเลยพระองค์ท่านแค่เตือนเหมือนพ่อเตือนลูกๆว่าอย่าใช้จ่ายเกินตัวเกินรายได้เพื่อที่จะไม่ก่อหนี้ก่อสินจากการที่ไม่รู้จักพอเพียงพอเพียงแต่ละคนไม่เท่ากันไม่ใช่จนแค่เหมาะสมพอเพียงและก็พอดี